สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมารีวิวzepeto อัปเดตใหม่นะคะ อยากจะบอกว่ามีโปรโมชั่นเยอะมากเลย โอเค เราจะสอนอัปเดตนะคะ ว่าอัปเดตยังไง โอเค ให้ทุกคนกดไปที่โปรไฟล์นะคะ แล้วก็กดเครื่องหมายฟันเฟืองหรือว่าเครื่องหมายแบบ การตั้งค่าค่ะทุกคน แล้วก็กดตรงนี้นะคะทุกคน คือมันจะมีอยู่นะคะ ให้ทุกคนกดเข้าไป ซึ่งอันนี้เราก็อัปเดตแล้วนะคะ ถ้าของใครที่ยังไม่อัปเดตมันก็จะขึ้นให้อัปเดตนะคะ <coughs> โอ้ยเสียงเป็นไรเนี่ย โอเคเข้าเรื่องนะคะทุกคน ถ้าทุกคนแบบอยากลองดูก็สามารถมาลองกันได้นะคะ อันนี้เลยค่ะที่เราบอกว่ามันแบบคุ้มมากก็คือเสียแค่150นะคะทุกคนก็ได้วันละ70แซนเลยนะคะทุกคนแบบ ทุกคนคิดว่าคุ้มก็คุ้มเลยค่ะ แต่เราว่าเราจะไม่สมัครนะคะ เพราะว่าเงินใน wallet ไม่พอนั่นแหละ โอเค เรามาดูอันที่สองอันนี้ก่อนนะคะ ให้ทุกคนกดไปที่ตัวละครค่ะทุกคน โอเค มันก็จะขยายตัวละครได้นะคะ ทุกคนเดี๋ยวจะขยายดู นี่เลยค่ะทุกคนก็จะขยายได้นะ ก็คือสะดวกมาก อันนี้คือเราชอบที่สุด ชอบที่สุดแล้วอะทุกคน เออเราชอบมาก โอเค เราไปดูอันที่สามกันดีกว่าเนาะ อันที่สามนะคะ เดี๋ยวเราจะกดเข้าแบบให้ดูนะ โอเค zepeto อันใหม่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะทุกคน อันนี้ออกเอ้ยนึกออกเหรอ ค้างนิดนึงนะคะทุกคน เน็ตไม่ค่อยดีอะเนาะ เอ้า ฉันเปิดไมค์เหรอ ลืมจนได้ โอเคนะคะ มันก็จะชี้ตัวละครให้เรานะคะ โอเคเราขอไปเล่นก่อนนะคะทุกคน ที่ใช่อันนี้ก็เปลี่ยนด้วยนะคะ ปกติมันจะเป็นสีฟ้าเนาะ เราขอไปเล่นก่อนนะคะทุกคน ถ้าทุกคนเวียนหัวก็บอกได้นะคะ ทุกคนหรือทุกคน ลายตาก็บอกได้นะคะ ทุกคนเราจำเป็นต้องเพิ่มเวลาจริง ๆนะคะ โอเคนะคะ พอเรากดจะเล่นด้วยกันมันก็จะมีตัวอักษรอยู่ข้างบนนะคะจะได้รู้ว่าใครจะเล่นกับเราบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ ทุกคน โอเคแล้วก็ขอไปเล่นก่อนนะคะ โอเคนะคะ แล้วก็มีอะไรให้ทุกคนดูด้วยนะคะ เดี๋ยวเราแบบขอปัดหน้าจอทิ้งก่อนเนาะ เออใช่ปก zepeto เปลี่ยนใหม่แล้วนะคะทุกคน แล้วตอนแบบที่เราเข้าเกมก็จะเป็นแบบนี้นะคะทุกคน คือเราชอบแบบตอนเข้าเกมเวอร์ชันเก่ามากกว่านะคะ ก็คือแบบเราชอบนิดนึงของเวอร์ชันใหม่ นี่ค่ะทุกคนก็จะขึ้นโปรโมชั่นมาแบบทุกเวลาเลยนะคะทุกคน ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ ถึงแม้จะมีคนดูแลไม่กดติดตามก็ตามเนาะ